สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำแกงเขียวหวานไก่วิธีทำง่ายๆดูคลิปนี้จบทำตามได้เลยจะทานกับข้าวหรือขนมจีนก็เข้ากันไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราตั้งกระทะเคี่ยวกะทิให้แตกมันวันนี้จะใช้เป็นกะทิกล่องนะครับ500 มิลลิลิตรเพราะว่าสะดวกในการหาซื้อมาทำกับข้าวทำออกมาแล้วรสชาติก็อร่อยใครสะดวกเป็นกะทิคั้นสดๆเลยก็ได้นะครับตามชอบ เทใส่ลงไปเลยนะครับประมาณ400 มิลลิลิตร เหลือไว้ในกล่องประมาณ100 มิลลิลิตรนะครับเอาไว้ผสมน้ำทำหางกะทิ จุดไฟใช้ไฟกลาง เคี่ยวกะทิให้แตกมันครับ ผ่านไป8 นาทีกะทิแตกมันดีแล้วนะครับให้เราใส่พริกแกงเขียวหวานลงไป4 ช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ พอเข้ากันดีแล้วให้เราใส่สะโพกไก่หั่นชิ้นลงไปครึ่งกิโลกรัม ผัดให้ไก่สุกเลยครับ ขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟกลางนะครับ พอเราผัดไก่สุกประมาณ 70-80% แล้วให้เราทำหางกะทิใส่ลงไปครับ เตรียมน้ำเปล่ามา600 มิลลิลิตรก็คือ40 ช้อนโต๊ะครับ ใส่กะทิที่เหลืออยู่ลงไป แค่นี้เราก็ได้หางกะทิแล้วครับเทลงไปได้เลยอย่างที่บอกนะครับใครจะใช้กะทิคั้นสดก็ได้ตามชอบได้เลย แล้วก็คนให้เข้ากัน รอให้น้ำเดือดขึ้นมาครับ เดี๋ยวถ้าน้ำเดือดเราจะใส่มะเขือเปราะลงไปนะครับวันนี้จะใช้ครึ่งกิโลกรัมผ่าเป็นซีกแบบนี้แช่น้ำเกลือไว้ครับมะเขือจะได้ไม่ดำถ้าไม่แช่น้ำเกลือนะครับมะเขือจะดำแบบนี้เพราะฉะนั้นในน้ำนะครับผสมเกลือป่นลงไป1 ช้อนชา พอเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วให้เราตักมะเขือเปราะที่เราแช่น้ำไว้ลงไปสะเด็ดน้ำด้วยนะครับ ใส่ลงไปได้เลย วันนี้จะใช้15 ลูกนะครับน้ำหนักอยู่ที่ครึ่งกิโลกรัม ตามด้วยมะเขือพวง1 กำมือ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็กดกดคนๆให้จมน้ำ ปล่อยทิ้งไว้รอให้มะเขือสุกนิ่ม ตอนนี้ก็ผ่านไป10 นาทีแล้วนะครับ นี่มะเขือของเราสุกนิ่มแล้วปรุงรสได้เลยครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1 ช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดฉีก4 ใบ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายครับ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วปิดแก๊สได้เลย แล้วใส่ใบโหระพาลงไป1กำมือ คนให้เข้ากันครับ กลิ่นหอม แล้วแต่งหน้าด้วยพริกชี้ฟ้าซอย1เม็ด เพิ่มความสวยงามครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแกงเขียวหวานไก่ นี่ครับ หน้าตาน่าทานมากๆกลิ่นก็หอมตักเสิร์ฟได้เลยครับ ชิมได้เลยครับ นี่มะเขือกับไก่ โอ้โหสวยงาม กลิ่นหอมมาก ไป มะเขือนิ่มแล้วนะครับไก่ก็นุ่มรสชาติอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่ม วิธีทำก็ง่ายนะครับทางบ้านลองไปทำตามกันดูสูตรนี้อร่อยมาก นี่ครับมะเขือนิ่มกำลังดีอย่าลืมนะครับไปลองทำตามสูตรนี้ดูวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ